ใครทำ
เป็นบัตร
แล้วป้าปิ่มเสียใจไหม
ไม่เสียใจ
แล้วทำไมไทยบัสต้องทำอย่างเงี้ยลูก ทำไมหันหน้ามาแป๊บเดียวมันไปหมดแล้ว ไม่เยี่ยม ไม่เยี่ยม มันเละป้าปิ่มนี่ต้องทำความสะอาดแล้วเนี่ย หืม ป้าปิ่มเสียใจนะดูดิ
นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งอยู่ไหน
นิ้วชี้อยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
ไม่ใช่เหรอเนี่ยก็จะ
ไปล้างมือ
ตัวที่ชื่อตัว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 
ลูกมีความสุขมากไหม
ให้เขาจบ
ลูกมีความสุขมากเหรอ ที่ทำแบบเนี้ย ลูกมีความสุขมากไหม
ว่า เขาสุขมาก
แล้วป้าปิ่มอ่ะ
ว่าปิ่มมีความสุขว่าปิ่มไม่เสียใจ
ป้าปิ่มเสียใจแล้วป้าปิ่มจะเก็บยังไงเนี่ย มันเละขนาดเนี้ย
ว่า ปิ่มไม่เสียใจหรอก
เสียใจ
ไม่เสียใจ
เราไปเซบ้านไม่สงสารป้าปิ่มอะลูก เดี๋ยวป้าปิ่มต้องทำความสะอาดด้วยดิ มันเละขนาดเนี้ย ฮะ โอเค